สาวสาวสาวชัว วันนี้นะคะ เราจะไปนั่งเล่นกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์อาจารย์ที่ปรึกษากัน
นี่อัดวิดีโอใช่ไหมน่ารักมากเลยนะคะวันนี้เพื่อนๆ6กับ4มาค่ะเห็นไหมคะเต็มเลยค่ะ เพื่อนบอกมือกล้องหน่อย
เดี๋ยว ให้อัดไปเลยอัดตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย
พอครับพอจำได้ไหมในวันที่ผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ข้างนี้ลงอ่ะ ล้อมเลยนี่แหละ อ้าว เริ่มมา
1 2 3 music เธอเหนื่อยไหม
ที่เป็นคนคนไม่เอาฐาน เธอเหนื่อยไหม ที่ยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ฉันพอรู้ ที่ทำดีให้เธอยังน้อยไป
แต่เธอยังคงอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้ม
ที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉัน ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบาก
แต่ฉันทางนี้ ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปาก แต่ยากเย็นเท่าไร
ขอทำให้สุดใจ
จริงๆที่เธอยังรัก ไม่เค ยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอ ตลอดไป ให้คุ้มที่เธอได้ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอ ตลอดไป ให้คุ้มที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะเลวฉันยังมีเธอ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
นะให้รับปากได้ให้วันร้องเพลงนะ ทำได้เหรอ ได้แน่นะต้อง
ได้ครับ
ทำได้นะลูกนะ ครูดีใจด้วยนะ หลายคนแล้วก็คนที่ยังลูกผีลูกคนน่ะ จัดการแก้ไขตัวเองนะลูกนะ ด่าก็เพราะรักใช่ไหม ก็เป็นห่วง ก็เหลืออีก3 วันนะลูกเนาะตั้งใจสอบ ให้มัน ผ่านนะ งานค้าอยู่ก็จัดการนะลูก